สวัสดีครับพ่อเรื่องครับผ
สวัสดีครับสวัสดี
ม
ค่ะ
ครับ
อ่าครับเมื่อนี้กลับมาอยู่กับทีมงานบุญพระรวยคือเก่าเช่นเคยครับ ตอนนี้ด้านหน้าท่านผู้ชมนี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลคือบุรุษเสื้อแดงนะครับ
วันพฤหัสเนี่ย
อ่าเออวันพฤหัสเสื้อแดงเมื่อนี้ก็ได้อืม
วันนี้วันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบละ
ยี่สิบเนาะวันนี้วันที่สิบพฤศจิกายนเอ้ย ตุลาคมสิ
เออกับวาง
ตุลาคมค่ะ
เออตุลาคม
สั้นนะข่อยกับฟังข่อยกับแปลกๆอยู่เอ๊ะเป็นหยังคือ
ยัดสีนวลในแม่เหรอ
มันคือเดือนเก่าดูเดี๋ยวนี้
รีบ รีบ รีบ
ปีหนึงมีสองเที่ยหุ่นว่าเดือนนี้ว่าซั่นดอก อืม อืม
อืมปีละสองเที่ยก็ใครอยู่นะที่
ครับผม มันก็สี่สิบสามเดือนพุ่นเนาะว่าซั่นดอกว่าอ่า FC ก็โทรมาพอดีมื้อนี้เนาะอ่าก็มี
ครับ
FC จากอ่าทั้งประเทศนอก อืมมี FC จากทั้งประเทศนอกอ่าคุณคุณปิยพรอ่าเนี่ยปิยดาสนอก
อืม
คุณปิยดาอ่าพร้อมญาติพี่น้องเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นร่วมสร้างในส่วนของศาลปูมา
สารปู
อ่าทั้งเบิดเพิ่นโอนเงินมาน่ะสองหมื่นหาเด้แต่ว่าเพิ่นก็เอาไปวัดนั่นแน่เอาไปวัดนี่แน่หลายหม่องหลายบอน
อืม
อ่าอันน่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็ร่วมๆกันมามอบให้พอเรื่องมื้อนี้มีอยู่หนึ่งหมื่นสองพันบาท เนาะเดี๋ยวอ่านชื่อให้เพิ่นนี่กันจังหน่อยก่อนคุณพ่อเสนอชาดำริ อ่า พี่ชายนี่คือคุณวัฒนาชาดำริแล้วก็อ่านุ้ยนะครับ คือคุณนุ้ยเนี่ยก็คือคุณอ่าปิยดาชาดำรินี่แหละอ่าเพิ่นกะเฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสั่งสารปูน้ำเฮา
สารปูเฮา
อ่าบ่ว่าก็บ่ได้ว่าดอกไอ้ที่สร้างสารปูให้ที่ถมดินอีหยังนี่ก็ใส่ในนี่แหละ
เออกะติไปสั่งอิฐสั่งทรายมามื้อนี้อ่ะ
ครับผม ครับผม
อืม
อ่าอันนี้ก็มอบเลยเนาะพอเนาะ
ครับ
อืมอ่ะรอดไปนี่เราโลดอย่าโชว์เด้อ
เออ เออบ่โซ่ละ
อ่า เพราะว่ามันผิดกฎปฏิว่าเอาเงินมาโซ่ปฏิว่าอีกละก็ให้รับรู้ว่า มอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อนี้น้องมีนสีส่งเมื่อนี้อยู่ทางวัดดงนะเพื่อน
มาเมื่อนี่บ่
มาแต่เมื่อคืนนี่
เนี่ย
เมื่อคืนนี่
อ๋อครับอ๋อ
มาแต่เมื่อคืนนี่ห้องอักๆอยู่เมื่อคืนนี่
เป็นยังล่ะส่งเราบ่
ปูด ปูดสีลงแหละเนาะ
ผู้สิลง
อืมปูสีลง
อันไว้ก่อน
อันไว้ก่อน
ต้องถ่าให้
YouTube ไปจังก่อน
YouTube ไปซะก่อน
เออถ้าเบิ้งเอาอย่าลืมดิ
ครับ
เดี๋ยวเด้อพอเรื่องเด้อขอเว้านอกเรื่องซะก่อนเด้อ
ครับครับเอาไปรวด
อ่า อ่า อย่าลืมมาทุกครั้งที่ถูกมาสองงวดติดนี่มาส่งอยู่ดงหน้าเพื่อนทั้งนั้นเด้เห็นบ่
บ่มีแค่นั้นครับ
อืม
ต้องเอาสมุดคนมีโชคนี่ ไปเขียนตัวเลข
ต้องเขียนตัวเลขเท่านั้นก็สิถูก
อืม
เขียนใส่สมุดคนมีโชคพร้อม
โอ้เดี๋ยวสิโอ้
เขียนด้วยปากกาสีแดง
ย สมมติว่าคนมีโศกเป็นไข่เนาะบ่ได้ไปเนาะมันงวดนี้สิบ่ถูกซะบ่เนาะค่อยว่า เออเอาก็ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่คนมีโชคนี่ได้ไปอยู่มื้อนี้ก็ได้เนาะอืม
ยังมีความหวังมีความหวัง
นี่เออยังมีความหวัง แต่ว่าวันนี้ต้องเบิ่งพร้อมเอากระดาษให้เพื่อนนำเพราะว่า
โอ้เอาโทรศัพท์มาให้นะเย
เมื่อนั้นเพิ่นส่งแล้วน้ำหมากถือกันนี่
โทรศัพท์อยู่หันแม่นบ่
ครับแมนแมนแมน
น้ำหมากถือไอ้ตัวตัวเลขเบอร์โทรแล้วก็เลยบ่เห็นชัดเจน
เฮ้ย เสียงโทรอยู่ว่าหัน
บ่ชัดเจน
อืม
โอเค
อ้าวบัดนี้เว้าต่อบัดนี้เพราะเรื่องกระดังถ่าแต่บักโดนนึงเนาะเฮาก็เว้าเรื่องทั้งปูอือลือ
ผู้ใดโทรมาบ่
ครับ
กับปานนั้นเอ้าก็บ่เป็นหยังสุหม่องสุวรรณเพิ่นก็ล้วนแล้วแต่ให้โชคให้ชัยให้พี่น้อง FC เนาะ
ครับ ครับผม
อืมเอาบัดนี้พอเรื่อง
ครับ
ยับเข้ามาจ่อเข้าวันมวยไทยบัดนี้
อ้าว
เป็นจังไดแน่เมื่อคืนนี่ฝันบ่
ฝันตัว
ปู่ว่าว่าจังไดแน่
เนี่ยเห็นว่า
ฝันหลายอย่างฝันคือกันกับ อันน้องแน่น
อืม
ฝันว่าลอกเก่ามากคือกัน
โอ
โอ้ล่อล่อสิบ
้ รอสิบ
เออล่อสิบลืมล่อสิบมา
รอสิบเนาะ
อืม
อ่าหมายถึงว่าในหลวงเฮานี่แหละเนาะ
ในหลวงนี่ล่ะ
ในหลวง
เออเพิ่นเพิ่นมาอ่ามานี่บ่เพิ่นมานี่บ่
เออ มาโกโก้คือกัน
ในฝัน
ในกกโพอย่าลืมว่างวดนั้นดิที่เขาเต็มๆน่ะคือเห็นพระราชินีที่มา
ราชนี่
ครับ
แม่นบ่
ครับ
เห็นพระราชินี
พันปีหลวง
พระพันปี พระพันปี
พระพันปีมาดิ
พระพระพันปีหลวง
ครับตอนนั้นพระพันปี
เขาเต็มๆนี่
มา
ครับ
เที่ยวนี้ฝันว่าองค์ในหลวงเสด็จมา
ครับ
เนาะ
อืม โอ้ฝันดีอีดีที่นี่
ฝันดีฝันดี เข้าอีกงวดนี่เลข
เป็นสิริมงคลอีดี แต่อันไอ้ที่ฝันว่าอันลอกเก่ามากคือกันนี่มานี่คือกัน
บ่
เออ
ฝันตรงกันอีกแล้ว
ตรงกันอยู่
อ่า ใจบุญนะบ่
แม่น
ใจบุญกับฝัน
อ่า
ว่าลอกเก่ามา
ลอกเก่ามาก
งวดนี้ดิมันว่านี่
แม่นงวดนี้ปูพ่อมาแตนาบึกตู่ปูเป็นท่อง้เข้ามาเลย
โอ พอเรื่องนี่กับฝันว่า อ่าล่อสิบมา
รอดสิบ อืม
อือหือ
ใจบุญฝันลอกเก่ามา
เอาละครับผู้ชมครับ
น้องน้องแน่นกับฝันรอดสิบมาคือกัน
สำหรับงวดนี้นี่ น้องแน่นกับฝันล่อสิบมา เอ๊ะมาตรงกันคือล่อสิบสองคนเลย
แม่น แม่น
เอ๊ะบัดนี้ในส่วนตัวเลขตัวเบอร์นี่พอเรื่องคิดว่าจะเป็นจังไหนบ้านเอาปูเพิ่นมาย้ำตัวเลขให้เฮาบ่บัดนี้
ฮะ เลขนี่ที่ปล่อยมือนี่หรือมือไหนสิปล่อยคือวันเสาร์หมอลำจังปล่อย
ว่ากันได้เว้าปานนี้ล่ะมีแต่ FC ที่ให้ตัวนั้นกันว่าจังซั่นก็แปลว่าเจ้าได้เลขแล้วตัวนี้คันเว้าแนวนั้นแม่นว่าซั่น
แม่น
คันเว้าแนวนี้ FC ที่ให้ข่อยนั่นแหล้วคันได้เว้าปานนี้ล่ะว่าโลด
ว่า
เออ ครับ
เลขบนก่อนก็ได้เลขล่างก่อนก็ได้คันมั่นใจอันใดปล่อยอันนั้นซะก่อน อันโตว่าท่านมั่นใจนี่อย่าฟ้าปล่อย
หืมยังมาใกล้ลูกออกนี้ก่อนเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่
เอออ่ะ
เอากระดาษมาเขียน
อืมเอากระดานมาเขียนซะก่อนอืมอ่าพอดี ลูกหลานพอดีกำลังว่าสิย่างมาหาพ่อตา อืมพ่อตู้แล้วกำลังหาสมุดอยู่ครับ เตรียมปากกาสมุดอยู่ขีทานไฟมีบ่ล่ะ
ยัก
ฉีดรถบ่
เดียวหน่อยนึงขีดใส่กกตาดเนาะ
อืม อืม
ไม่ต้องหลายๆเอาหน่อยๆพ่อมึงนะหน่อยเนี่ย
อืมอาเจ้าไหนก็ขออนุญาตเนี่ยเด้อ FC ทุกท่านครับผมอนุโมทนาบุญนำสำหรับในส่วนที่หลายท่านหลายคนที่คนจตุปัจจัยเออเขาเอิ้นจตุปัจจัยบ่ว่าเฮาบ่แม่นวัดเฮาวางซั่นได้บ่โอนน้ำจิตน้ำใจเนาะ
นะครับ น้ำจีน้ำใจซะ
อ่าน้ำ
น้ำจิตน้ำใจมาสั่ง
น้ำจิตน้ำใจ น้ำจิตน้ำใจชัยทาน
เออมาถมดินสั่งว่างให้ปูเฮาสั่งว่างสั่งหอ
ครับ อืมอ่าถ้าว่าบ่แม่นวัดก็วัดเก่าหั่นล่ะว่าอยู่นี่ก็ได้
เออกวัดเก่าในอยู่นี่ขอบคุณนะหลายๆ
อืม
FC ทั้งหลายที่โอนเงินมาซอยพอเรื่อง
อืม สร้างเพิ่นสิมามื้อใดล่ะพ่อ
เนี่ย ไปเอาปูนกับไส้มาเขากับมาหลุดนะอืม
บ่ จัดการเด้อ
ที่ไปเอามือเนี่ย
ช่วงช่วงนี้มันเริ่มเผาๆแล้วล่ะ FC ว่านั่นเข้ามาแล้วแต่ว่ามื้อนี้มี
แม่น
FC เพิ่นสิมาถวายขึ้นผลหมากรากไม้ให้ปู่อยู่
เออ
ก็น่าสิเป็นเลาะสวยๆพุ่นล่ะ
เออน้อยช่วยก็สิไปสร้างนั่น
อืม ครับ
สิไปซื้อหลอดไฟมาไว้นี่น้ำใจทั้งหลังทั้งกับเอามาติดนี่อีก
ครับ
ย่ำซุ่มแซวกันขึ้นกินเขาวกินน้ำ
ครับ
ถ้าอยากมานอนฝันอีกกลางเต็นท์ฝันอยู่นี่รวด
อื ม
รู้สึก
เอาได้การ
อันนี้ไม่
เอาบัดนี้ว่าถอดเลขโอ้ยย่านนั่นได้ยินเนี่ยบัดนี้สิปล่อยล่างหรือปล่อยบนกันครับ
ปล่อยหมดหมด
โอ้โหโทษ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 
โอเค สุดยอดเลย
เอาเอาบาทนี้เอา
คือใจ คือใจพวกแต่มือนี่ฮะ
อืม
ตัวใดพ่อ
กับมันใจแล้ววันเถอะ
อืม
ฟันเลย
เอาก็เฮาตันเฮามานั่นเทียนรุ่นก็มีแต่เลขตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
อืมหรือจังไหนนอกจากปูเพิ่นสิมาบอกว่าจังได
แม่น
มาเน้นมาย้ำจัง
เนาะ
เออมาเน้นมาย้ำ
ไดเพิ่มเติม
มาเน้นมาย้ำจังได
ก็จังค่อยว่ากันครับผม
สามหาศูนย์
อ่ะก็ค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อพ่อพี่น้องครับผม เพราะว่า
สามห้าศูนย์
อ่าลังเทือปูเพิ่นไปตรวจสอบตลอดที่เพิ่นไปกองฉลากตลอดตลอดว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังไดเพิ่นก็สินำมาเว้าสู่เพิ่นเรื่องฟัง
ครับ อันบ่ได้อันนี้
อืม
อันนี้ต้องจอบเบิ่งอยู่เรื่อยดิ
จอบ
จอบ
เลข
พลาดบ่ได้เลย
เบิ่งอยู่เรื่อยครับพลาดบ่ได้เลย
เลขบนก็
อืม
หาศูนย์
ต้องเบิ่งเป็นระยะเป็นแบบติดตามใกล้ชิดคือจังกันกับเข้ามานี่ล่ะ
อืม ต้องเบิ่งเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆ
เออ
อ่า เดยวเวลาย่างสิ
ห้าสามห้าเจ็ด
ถ้าย่างฮอดสองสามเมตรนี่เราต้องเบิ่ง
สามห้าเจ็ดโอ้มี
ครับ
แล้วก็ย่างไปอีกสองสามเมตรเบิ่งเพราะว่าต้องเบิ่งเป็นระยะ
ห้าเจ็ดแล้ว
ครับ
เท่านั้นนะบน
อ่าจังไดล่ะบัดนี้
มีล่างบอกไหมพ่อ
แน่
ล่างมัน
อืม
ค่ะ
ล่างก็คือศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ศูนย์หนึ่ง
อืม
ศูนย์สอง
อืม
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ตอนนั้น
ตอนนี้เนาะ
หกหกหางมัน
โอ
บนล่างห้กหาง
โอ้ย
อืม เลข เลขยางเขาเว้นใดบัดนี้
อย่างก็สิว่าหาศูนย์บ่
สองหาศูนย์เลย
ยางน่ะมันมีเอ่ออ่า FC โทรมาว่า
บ่เอาละ ก็แล้วแต่เพิ่น
เพิ่นถอดพ่วงออกเด้
บ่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 ต้องเขียน
เอาเอาแค่เอาที่พอเรื่องบอกนี้เนาะ
เอาเอาแต่เท่านี้
โอ้
อืม
อันนี้
อืม
บ่แม่นอันนี้ผมเว้าสู่ฟังว่า FC มันโทรมาว่า อ่า เรามีข้อคิดว่า ถอดพ่วงออก
แมน
ถอดพ่วงออกดิ
อืม
แมน
ถอดพ่วงออกเลขสิว่าอยู่ทั้งข่วงพี่บอกว่าซั่นคอยไปซอกหาเบิดขึ้นเมื่อคืนนี่จะเหลี่ยมเบิดคอยเสียดหา
ไปก็พิจารณา
ว่ามี
โอ้อยู่ห่วงอะ
เอออยู่พ่วงฮอดว่ามี ถอดพ่วงออกเพิ่นว่าเนาะ
ถอดออกตัว
อืมเห็นบ่
ที่พิจารณาเบิ่งติ
ก็บ่ได้เอาพ่วงไปก็ขี่แตะมอไซค์นี่
อืม
แม่นบ่ซั่น
ก็เลขเลขอยู่อย่างหันมันมีแปดสิบทับเก้าสิบเด้
บ่
แต่ไม่รู้เลยพี่
อ่า
อ่าน
ก็จักแล้วเอาแต่
ไหนดูสิ
FC เพิ่นสิซื้อเพิ่นเพิ่นอยากซื้อเฮาก็บ่
อืม เลขอย่าง
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองแล้วก็เจ็ดศูนย์
ค่ะ
อืม
บ่
นี่เดเลขอย่างเมื่อวานนี่
บ่บ่ห้ามเพิ่นต่อไปบ่ห้ามเพิ่น
นี่เนาะ อันนี้เลขอย่างเมื่อวานนี่
อืม
เออเพิ่นอยากซื้อก็แล้วแต่เพิ่น
ความความหมายมันเป็นไปได้สุอย่างกับเว้าสู่กันฟังแปดสิบทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ด
เออเออ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็รุ่นคือรุ่นห้าศูนย์ปีห้าศูนย์หรือเปล่ากับบ่จักมันจังไดกับบ่จัก
ห้าสิบพีเขียนมาสิไหมคะ
หืม
ห้าสิบพีไหมคะนี่อยากจะเขียนแบบนี้ไหม
อ๋อห้าสิบปีบ่โอ้เป็นรุ่นห้าสิบปี
ค่ะ
คือมีแปดศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่ง
แล้วก็ขอบสิบเจ็ดแล้วก็รุ่นก็คือห้าสิบปี
ค่ะ อันนี้ก็
เนาะ
FC อันนี้เบิ่งเนาะ
อืม
โซ่เลยบอกค่ะ
เอาโชว์เลยครับผม
นะคะ
ให้เรื่องโชว์เลยเขียนแล้วก็โชว์ตัวสิถือไว้เห็นอย่างเนาะ
F
เอา
ก็อนุโมทนาสาธุนะคะ
ที่อยากไปไว้
อ่าลมพัดบ่ยังไง
อืม
ค่ะ บัญชีโดยตรงเลยค่ะ ของพ่อเรืองค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวเว้าใกล้ได้บัดอืมอ่ะโอเคครับก็คืออ่าตัวเลขนะเอาสรุปวันนี้คนมีโชคเจ้า
อ่ะครับ หลังจากผ่านไปสองมือนะครับ
อืม
หลังจากพอเรื่องฝันแล้วสุดท้ายนะครับพอเรื่องสรุปให้ตามนี้ครับพ่อเรืองพงโหงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ครับ บนครับ 350
อืม
นะครับ บน 350 เลข 3 ตัวมีหางเดียวครับผม ส่วน 2 ตัวมี 50 53 แล้วก็ 57 นะครับ
หาเจ็ดมาใส่เนาะ
อ่ะ 57 มาแต่ใส่นอกบานนี่เพราะเรื่องเห็น 57 ชอบส่วนโตวบ่ครับคือจังไหน57
พอเลือก
นี่
บ่
เราสู่ฟังในหาเจ็ด
โอ้โอ้สิมาสู้ฟังอยู่สิมาสู้ฟังสิมาสู้ฟังอยู่
งูงู
งู
งูเห่าเด้
อืม
อ๋อ งูเป็นเจ็ด
ค่ะ
อืม
ครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอเคครับผม
โอ้ ในลักษณะพอเรื่องตีตีจังซี่
ครับ เจ็ดเจ็ดมาจากงูหานี่มันแลนอยู่กับสามอยู่แล้วศูนย์มันยัง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีเลขเจ็ดเข้ามาเกี่ยวของพอเรื่องก็เลยเอาเจ็ดเข้ามานำครับผม
อืม อืม
เนาะส่วนล่างนะครับพอเรื่องให้สามหางครับศูนย์หนึ่งศูนย์สองและเจ็ดศูนย์
อืม
ค่ะ
เจ็ดศูนย์นี่น่าจะแม่นงูแลนเขาหู้มันว่าเรื่อง
แม่น
นานเห็นบ่
อืม
<laughs> คิดคือกันเลย
งูเรือนของหู้
งูแลนเขาหู้อ่ะก็ชัดเจนแล้วครับบัดนี้
อืมอ๋อก็ชัดเจนวันนี้เอา อ่ะเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
ท่าน
วัน
ท่านตัวนี้บ่บ่กลับใส่สามศูนย์ก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
ครับ
ตัวสามนี่ครับนี่แม่นบ่
อืมครับผม
ครับโอ้ ก็ก็
เออ
มันก็อยู่ในหันอยู่แล้วล่ะ
แม่น
ครับผมอืมเอา
อ่ะ
ท่านออกมาว่าบวกสามศูนย์ก็สิว่าอีกนี่
วิ่นเอา
ครับผม
ให้ FC วิ่นเอาเนาะค่ะเนาะ
อันนี้บ่ได้บอกดิ
เออ
อืม
อันนี้บ่ได้บอกว่าสุฟังซื่อๆเนาะ
นั่นนั่น
เออ
อืมเอาสู่ฟังซื้อ
ก็สุฟังซื่อๆ
อ่ะวันนี้ก็ได้เหลืออีกอย่างหนึ่งนี่บัดนี้
ฮะ
เหลืออีกอย่างหนึ่ง
อีกอีหยังล่ะ
ที่เฮายังบ่ทันได้สู่ FC ฟัง
ครับ
อีกอย่างสุดท้ายนี่ก็คือเฮาปิดกล้องแล้วก็ไปหากินข้าวกันเถอะมันสวย
โอ้ เอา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 ไปสันไปเอา
อืม อ่ะขอบคุณ
เอาขอบคุณพอเรื่องหลาย
ขอบคุณมาเรื่องค่ะ
ๆครับผม
ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณครั
บ
ั
ะ
บ